สำหรับกิจกรรมเรานะครับก็จะตกปลาเนี่ยครับปลาที่นี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาบูหรือปลาอะไรเขาเรียก
ปลาตีนเหรอ
ตัวใสปิ๊งเลยนะ
ลูกมันดิ
แล้วที่เขาเรียกปลาเห็ดโคนนั้นเป็นไง
เห็ดโคนมันจะเหมือน ตัวเรียวๆยาวๆ
เหรออ๋อ
แหลม
เอาละโอเคผ่าน เห็นตัวปลาแล้วนะสำหรับทีมงานเรานะฮะ คุ้มค่าการรอคอย <laughs> ปล่อยนะปล่อยไม่เอาสำหรับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับสำหรับวันนี้เป็นทริป ออกเพื่อเที่ยวแล้วก็พักผ่อนนะฮะวันนี้ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอแนะนำสถานที่ก่อนนะครับวันนี้มาที่ ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
นะครับให้ผู้หมวดนะครับเป็นคน
โฮมสเตย์ที่นี่ก็จะเป็นการพักผ่อนกับวิวธรรมชาตินะฮะก็จะมีการตกปลานะฮะการตกปลาแล้วก็
เมื่อคืนยังร้องได้อยู่วันนี้ร้องไม่ได้
นอนเต็นท์นะครับพักเต็นท์นะเพราะว่าที่พักเต็มหมดนะฮะตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศนะเพิ่งมาถึงกันนะฮะก็เพิ่งกินข้าวกำลังกินข้าวกันเลยนะฮะตอนนี้
อะไรครับเด้อ
ตามที่เราคุยกันเราจะมา วันนี้เราจะมาเพ่งกระแสจิตไม่ใช่เหรอเราจะมาดูมนุษย์ต่างดาว
มาดูมนุษย์ต่างดาวเลย
นี่แล้วนี่
ไม่เรามองทางโน้นพี่
ทางไหนอ่ะ
มองทางโน้น
มีแต่ใบใหม่นี่
เพราะว่า ดูไม่เบื่อหรือไงบอก
ก็คือที่นี่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหมฮะที่นี่จะเป็นแหล่งน้ำจืดแหล่งน้ำจืดที่อยู่บนบกเนี่ยแถวจังหวัดเพชรบุรีสมุทรสาครสงขลาเนี่ยก็คือว่าจะไหลมาลงที่นี่นะฮะเป็นบางส่วนนะฮะ แล้วก็จากนี่ไปไม่ไกลก็จะเป็นทะเลนะฮะก็คือน้ำที่นี่เป็นน้ำกร่อยนะฮะ ก็จะมีการตกปลานะฮะปลาก็เป็นปลาน้ำกร่อย นะฮะ
ไม่ได้ไม่อยู่ครับไม่อยู่
มันเพิ่งตอดเนาะ
ไม่อยู่พี่แต่มีตัว ไม่อยู่พี่เงาะ
โอ้โห
เห็นบ่ดู
โอ้โหสุดยอดสุดยอด เริ่มได้แล้วทีเนี้ย
เอาออกเลยไม่เป็น
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
โอ้กินลึกเลยพี่
ไหนสุทัศน์ขอดูอีกทีสุทัศน์
มันกลุ่มเดียวกันด้วยเนี่ยเหมือนกัน
โอ้โหสวยมากสวยมาก
ตัวนี้เล็กสุด
ไม่ใช่ครับใหญ่สุดครับ มีไซส์ครับผมกินลึกเลยครับ
ปกติถ้าออกมาวันธรรมดาเนี่ยมันก็จะรถก็จะไม่ติดเท่าไหร่เนาะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์คนออกมาจะอำมาเพชรบุรีเยอะ การตกปลานะครับตกปลาฟรีนะฮะที่นี่ก็ ไหนปลาอะไรให้สวยดีเว้ยตัวนี้เนาะ ใบปอปลาใบปอโอ้โหอย่างสวยเลยนะฮะสำหรับทริปนี้ไม่พลาดนะฮะต้องไม่พลาด
อาบน้ำแล้วเหรอ
ทริปการตกปลาของเราสวยงามมากเลยนะเนี่ย โอ้งามงามงาม
เสือ
เออมันคือไรงามเถอะวะเฮ้ย
แม่นบ่
เอองามคักว่ะโอ้โหสวยสวยสวย ที่นี่ก็คือว่ามันจะเป็นแบบว่าน้ำเป็นน้ำจืดที่จะไหลลงทะเล ก็มีน้ำทะเลหนุนช่วงประมาณตี 4เนี่ยนะฮะน้ำจะลงต่ำสุดนะครับ ประมาณระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 75-80 เซนติเมตรนะฮะแล้วก็จะหลังจากที่ลงต่ำสุดแล้วก็จะค่อยๆหนุนนะฮะน้ำทะเลหนุนขึ้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามระดับน้ำทะเลนะฮะ จะมาสูงสุดประมาณ ระหว่าง 10 โมงถึงเที่ยงนะฮะที่เนี่ย 10 โมงถึงเที่ยงก็จะขึ้นสูงสุดอีกทีหนึงประมาณ3 เมตร 10ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็หลังจากขึ้นสูงสุดแล้วก็จะค่อยๆลงมานะฮะช่วงประมาณนี้นะบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงตอนนี้เริ่มจะลง
มันนี่แม่นบ่เลย
มาเส้นเดียวกันใช่ไหม
ลงแล้วก็จะขึ้นอีกทีนะฮะก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะตามระดับน้ำทะเลหนุนนะฮะ
แต่ถ้าเวลาน้ำขึ้นเยอะเนี่ยปลาวาฬก็จะขึ้นมาด้วยครับ
มีปลาวาฬขึ้นด้วย
ขึ้นมาด้วยครับ
เนี่ยพี่หมวดนะครับพี่หมวดแถวห้วยขวางพี่หมวดห้วยขวางนะฮะเนี่ย
ปลาวาฬจะขึ้นมา
กรุงเทพและปริมณฑลที่น้ำจะท่วมเนี่ย นะกรุงเทพและปริมณฑลน้ำท่วมเนี่ยถ้าเกิดถ้าว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยที่นี่ท่วมก่อนแน่นอนเพราะมันอยู่ติดทะเล จากนี้ไปไม่น่าจะเกิน 20 โลนะครับเป็นทะเลนะครับ ตามทางหลวงชนบทนะครับไม่ใช่ทางน้ำแต่ทางน้ำนี่ไม่แน่
มารี วันหน้าหรืออะไรนะ
อืม
อร่อยไหมโล
อร่อยไม่กินเลย
อร่อยไหมเซฟ
ไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเหรอลูกโอ้นักกีฬาทีมชาติเราเนี่ยทำไมไม่กินวะเนี่ย ก็จะเป็นเมนูมื้อเย็นก่อนนอนนะฮะก็ หลังจากกินข้าวเสร็จกินข้าวเย็นเสร็จนะฮะก็จะคงจะนอนกันแล้วนะครับทีเนี้ย
ดูหนังกลางแปลงก่อน
เหรอมีหนังกลางแปลงด้วยใช่ไหมลูก อ๋อโอเคเลยนะ
เติมถ่านเตาหน่อย
เติมถ่านหน่อยเร็ว
เตามันเอียงนะครับ
ทีมใหญ่นะฮะทีมเดิมนะฮะมาตรฐานเดิมนะ เย็นนี้ ข้ามกันที่เพชรบุรีนะฮะเย็นนี้นะ นอนที่นี่นะฮะเย็นนี้มีหนังกลางแปลงดูด้วยนะฮะเราอยู่ริมแม่น้ำ จากนี้ไปไม่ไกลก็เป็นทะเลนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณ30 นาทีปลาจะขึ้นมาเขาบอกแล้ว ได้แน่นอนนะปลา ไหนปลาอะไรให้สวยดีไว้ตัวนี้เนาะ ใบปอปลาใบปอโอ้โหอย่างสวยเลยนะฮะสำหรับทริปนี้ไม่พลาดนะฮะ ทริปการตกปลาของเราสวยงามมากเลยนะเนี่ย โอ้งามงามงาม
เสือ
มันคือไรงามเถอะวะเฮ้ย
แม่นบอก
งามคักว่ะโอ้โหสวยสวยสวย
ปลาอะไรครับพี่บอ
ได้ปลากันอีกแล้วนะฮะช่วงนี้นะไปดูปลากันนะครับ
บ้างเลยทอดน้ำทอดเลยเนี่ยราดน้ำปลา
แบบนี้เขาเรียกปลาอะไรนะพี่ ปลาตะกำ เนี่ยชื่อยังเป็นทางการจากเจ้าของร้านบอกเลยนะปลาตะกำนะฮะสวยงามมากนะตัวปลาตัวนี้ กัดปะวะ
นี่ขวดออกขวดนะ
ไล่มันงามครับวะเนาะ โอเค สวย สวยสวยสวย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่อยู่ครับไม่อยู่
มันเพิ่งตอดเนาะ
ไม่อยู่พี่แต่มีตัว ไม่อยู่พี่พี่เนาะ
โอ้โห
เห็นบ่ดู
โอ้โหสุดยอดสุดยอด เริ่มได้แล้วทีเนี้ย
เอาออกเลยไม่เป็น
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
โอ้กินลึกเลยพี่
ไหนไหนสุทัศน์ขอดูอีกทีสุทัศน์
มันกลุ่มเดียวกันหมดเนี่ยเหมือนกัน
โอ้โหสวยมากสวยมาก
ตัวนี้เล็กสุด
ไม่ใช่ครับใหญ่สุดครับ มีไซส์ครับผมกินลึกเลยครับ
แนะนำเพจชาวนารวงทองนะครับวันนี้มาที่จังหวัดสมุทรสาคร ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลตะบูนนะฮะอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะฮะก็ที่นี่นะฮะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะเอาไว้พักผ่อนตามธรรมชาตินะผู้ยิ่งใหญ่สำหรับเขตนี้นะฮะเป็นอาเซียใหญ่นะฮะโรงกลึงนะฮะ8 สาขานะครับตอนนี้นะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ แหล่งน้ำที่นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำกร่อยนะฮะ
เรียกไอ้
ไอติมไอติม
อ๋อปากแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
ไอติมก็มีขนมปังไอติมขนมปังก็มี
อ๋อครับนี่ก็คือน้องนะที่อยู่แถวนี้นะฮะจะมีความชำนาญแล้วก็รู้จักคุ้นเคยกับ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติแล้วก็พื้นเพแถวนี้ดีนะฮะ
น้ำลง
ลงบัญชีลงบัญชีได้
อ๋อ ครับน้ำลง
คนพอดี25 บาท
เต็มที่ก็ประมาณ4 ทุ่ม
อ๋อครับน้ำขึ้นเต็มที่ประมาณ4 ทุ่มแล้วสำหรับน้องที่บอกนะฮะน้องสุทัศน์นะฮะเป็นคนที่อยู่แถวนี้นะละแวกนี้นะเป็นนักเสียแถวนี้นะ
ตอนนี้มันไหลลงแล้ว
อ๋อ
อีกสักพักจะนิ่ง
ตอนที่เราอยู่
อ๋อแม่น้ำใหญ่มากนะฮะก็จะเป็นปลาที่สำคัญเขาก็จะมีพวกเมนูอาหารเด็ดๆนะฮะเป็นพวกปูเป็นหมึกเป็นกุ้งมีขายหมดนะฮะที่นี่ใครมีเวลาก็มาได้ที่โฮมสเตย์ชื่ออะไรนะ ที่นี่
มารีไล
มารีไล
มาลีมาลัยโฮมสเตย์
มาลีมาลัยโฮมสเตย์
มาลีมาลัย
มารีไล
มาลีไล
มารีไลโฮมสเตย์
มาลีมาลัยมาลาบ่
มาลีไลมาลีไล
ก็เดินทางมาถึงกันประมาณบ่าย 2 โมงนะฮะ แหล่งน้ำที่นี่นะครับผมต้องขอแนะนำก่อนเลยว่าที่นี่นะฮะ จะเป็นน้ำกร่อยที่อยู่ใกล้ปากอ่าวนะฮะปากอ่าวที่จะลงทะเล อย่างใกล้ที่สุดนะฮะ จะมีน้ำจะมีขึ้นลงอยู่เรื่อยๆนะฮะจะมีขึ้นลงตามระดับน้ำทะเลหนุนนะครับ ก็น้ำจะลงเต็มที่นะฮะถ้าผมจะไม่ผิดก็จะอยู่ที่ประมาณเวลาตี 4นะฮะจะลงเต็มที่อยู่ระดับน้ำจะอยู่ที่70 เซนนะฮะ แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆขึ้นมานะขึ้นมาเรื่อยนะฮะขึ้นมาขึ้นมาจนถึงประมาณเวลาประมาณ10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะ น้ำจะขึ้นสูงสุดอยู่ที่ระดับน้ำที่3 เมตร 10นะฮะความลึกของน้ำจะอยู่ที่ระดับ3 เมตร 10นะฮะ และหลังจากที่ขึ้นสูงสุดแล้วนะครับก็จะค่อยๆลงมาอีกทีนะฮะลงมาอีกทีในช่วงประมาณบ่าย 2นะฮะบ่าย 3 โมงนะฮะ จะลงมาอยู่ที่ระดับน้ำที่ประมาณ2 เมตรนะครับ ครับหลังจากที่ลงมาถึง2 เมตรแล้วครับหลังจากนั้นก็จะค่อยทยอยขึ้นไปอีกนะฮะไปประมาณ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มก็จะสูงเต็มที่นะฮะอีกทีหนึ่งนะครับ ตกปลาฟรีนะครับ มีตกปลาฟรีก็ฝั่งโน้นนะครับเขาได้ปลาดุกมาประมาณ2 กิโลกว่านะครับเมื่อกี้นะได้ปลากันอีกแล้วนะฮะช่วงนี้นะไปดูปลากันนะครับ
บังเลยทอดน้ำทอดเลยเนี่ยราดน้ำปลา
แบบนี้เขาเรียกปลาอะไรนะพี่ ปลาตะกำ เนี่ยชื่อยังเป็นทางการจากเจ้าของร้านบอกเลยนะปลาตะกำนะฮะสวยงามมากนะตัวปลาตัวเนี้ย กัดปะวะ
นี่ขวดออกขวดนะ
ไล่มันงามครับวะเนาะ โดยปกติแล้วก็จะมีพวกปลา ก็จะเป็นปลา
เรา
ปลาอะไรนะสุทัศน์ ปลาอีพุด
ปลากด
อ๋อปลากดพวกปลาเห็ดโคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเห็นเรือเขาวิ่งไปมานี่คือเขาทำประมงใช่ไหมสำหรับทริปที่พวกเรานะฮะก็จะมีทีมงานประจำพวกเราจะเดินสายตลอดนะครับเขาเป็นทีมงานเดิมนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราต้องตัดเสื้อทีมแล้วนะดีไหมเนาะตัดเสื้อทีมเราดีกว่าต่อไป ไม่ว่าจะไปพิษณุโลกชัยนาทนะฮะ
จะทำเสื้อทีม
ก็ไปหลายๆจังหวัดมาก็ไปด้วยกันตลอดนะครับทีมงานนี้นะเราเกาะกลุ่มกันไว้นะครับ
ไปไหนให้มันดี หน่อย
เรื่องทีมอะไรดี
ทีมอะไร
เอาไล่กราฟิก ไล่กราฟิกเขาไม่ผ่าให้ยังจะว่า
เราเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดีนะฮะ
เสื้อทีมเหรอ
เข้าหากันแพ่งกันไปดีที่สุดนะครับเด้อ
ไม่ดีไม่ดี
สิมีเงินมีทองหลายปานใดถ้าบ่มีญาติบ่มีมิตรที่สนิทชิดเชื้อแล้วก็บ่มีญาติที่ฮักแพงกันเนี่ยมันก็บ่มีประโยชน์หรอกครับ
นี้ไปใช่ไหมล่ะ
เขาต้องบอกว่าสาย
จักไผน่ะพาว่าครับนี่
ต้องมีครับความคิดคือกับย่ามันคิดเห็นบอกพี่เนี่ยเส้นทางต่างกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมเอ้าโดนเลยเนี่ยว่าแต่เข้าใจเลย ที่เดี๋ยวเขาเห็ดเสือไปแจกอยู่ ตรงกลางไหม เป็นเห็ดเสือไปแจกเลยนะ เพราะว่าเขาจะกินเสืออย่างเงี้ยบักย่ามันเป็นคนกินเลยบักย่าเนี่ยเส้นทางต่างกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลย ย่ามา เขาเห็ดเสือไปแจกเลยสงกรานต์เสือเขาแจกเสือเลย อยู่ไทยนี่ รัฐประเทศไทยไปแจกเลย
การพบปะสังสรรค์ในกลุ่มบรรดาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับ ก็จะมีความสุขนะฮะถ้ามีเวลา พอที่จะมาเที่ยวได้ก็ อยากจะให้เที่ยวกันนะครับ พักผ่อนกันนะฮะ
แต่ว่าอีบุมมาบ้านเขาเจ้าเขาปิดเนี่ยล็อกเบิด
ล็อกหนี
ไม่ว่าจะเป็นที่อะไรบ้านมงพิษณุโลกใช่ไหม
ถือเลยถือเลย
ที่นอนน้าสุทัศน์ก็เป็นที่นอนของเด็กๆไปหมดเลย ใช่ไหม
ยึดเลย
ยึดหมดเลยใช่ไหม
เจอยึดหมด
ยึดไก่มุกกับเทปเลย
มึงแล้วก็สิเป็นไอ้กลุ่มเฮานี่แหละสิเสียงดังกว่าหมู่บ่แรงบ่แรง
ผม
แต่ก่อนเขานอนอยู่ห้องนี้นี่คือครับตรงไหน
ขายอยู่ครับขาย
เอาคือต้องมองมากคือคล้ายๆว่าเห็นอันนี้มันคือกัน
บ่แม่นบ่แม่น
ราคานี้322อร่อยไหม
เราต่อไปเราไปนี่ดีกว่ามุกไป ที่มันมีคลื่นเทียมอ่ะมุกคลื่นทะเลเทียมอ่ะเนาะ ทะเลเขาเรียกอะไรทะเลเทียมอ่ะมีไหมแถวเนี้ย สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
มาสวัสดีค่ะ
ว่าอยู่คือหอนบ่เก่าว่ายางมาก
เนี่ย ผู้ยิ่งใหญ่แถวสมุทรสาครเนี่ยคนเนี้ย
เชิญนะ
ผมแล้วครับ
ดูเขา
ครับ
ดูก็รู้นะว่าเป็นพี่
ครับผม
ไอ้ไข่มุก
ครับจะมีการเพิ่มเด็กโตครับ
แต่ถ้าลูกอ่ะเป็น
ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้เราจะ เดี๋ยวเราจะ เราก็ใหญ่มาเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เพอสั่งกับข้าวไง
ตัวนี้ไงเข้านี่เลย
มันไม่เข้า
มัน
อ๋อเดี๋ยว
ตอนนี้นั่งไปก่อน
เดี๋ยวมุดตัวนี้ให้
นั่งนี่หนูนั่งแล้วลูก
นั่งไงในเต็นท์น่ะ
บอกก็มีเอาบอกมา
ก็นั่งเขาบอก
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นั่งอยู่นี่ไม่เป็นไร
อ้าว
หนูนั่งนั่งนั่งลูก นะพ่อไปนั่งเลยพ่อมานั่งเลย
มาหมดมาหมดมาที่เดิมที่เดิมโอ้
สวัสดีครับน้อง
เออเนาะ
สวัสดีครับน้อง
โอ้
มาคนละหมอง
แสดงว่าหมดเคยมาแล้วยังว่าอ้าวท่านนี่ก็ยังว่าหมดลุงหมดเราเคยมาแล้ววะเออไม่เราบอกว่านี่ไงคนเคยมาแล้วเห็นพี่นางมองหน้าอหย่างนอกบ้านเลยวะ มาตอนไหนพี่นางบอกมาตอนไหน แต่มาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
กินลึก
ตอนนี้นะครับตอนนี้พี่บ่าว ตอนนี้เขากำลังขี่เรืออยู่นะ
ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมและเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ